เธอเธอต้องเลิกกับคนนี้นะภายในเดือนตุลาชีวิตเธอจะดีเหมือนเวลาคนทำเราเจ็บครั้งหนึ่งอ่ะมันขอโทษครั้งเดียวมันไม่หายแล้วคนโสดก็เห็นว่าจะมีคู่เข้ามานะปัญหาค่อนข้างเยอะคนเกิดวันพฤหัสค่อนข้างจะเข้มแข็งไม่ค่อยแสดงออกอะไรให้ใครรู้แต่ระวังถูกโกงน้ำท่วมปากพูดอะไรมากไม่ได้ระวังโรคเกี่ยวกับช่องท้องระวัง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายาชาแนลนะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษาวันนี้กลับมาพบกับการอ่านดวงชะตารายวันของวันพฤหัสประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูกันว่าคนวันพฤหัสบดีมีอะไรที่ต้องระวังตัวบ้างนะก็เหมือนเดิมมีฉลากเจ็ดสำรับเพื่อเลือกไพ่อันนี้เป็นวันที่หกแล้วอาจารย์อัดไปห้าวันแล้วนะ ได้สำรับที่ห้าวันพฤหัสบดี การอ่านอันนี้เป็นการอ่านโดยรวมนะก็จะเป็นการเงินการงานความรักสุขภาพแต่ว่าอาจารย์ตั้งใจว่าจะอ่านความรักสามเดือนสุดท้ายตุลาพฤศจิกาธันวาแยกออกมาให้อีกแต่ว่าเดี๋ยวต้องขอดูเวลาก่อนว่าจะเป็นช่วงไหนก็กดติดตามกันไว้นะเป็นการอ่านรวมๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษก็เลือกปรับใช้เลือก รับชมเอาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะขออนุญาตนะเริ่มเลย วันที่หกแล้ว วันพฤหัสตุลา อ่ะมาเริ่มกันก่อนที่ อะไรดี ก็เดือนนี้เดือนตุลาคมของคนวันพฤหัสก็จะมีเรื่องที่ข่าวดีมีเกณฑ์การได้เฉลิมฉลองมีเกณฑ์การได้อ่ะคนที่ยื่นกู้ซื้อบ้านหรือคนที่จะซื้อที่ดินหรือทำอะไรเกี่ยวกับราชการนะมันก็คือจะสำเร็จจะหวังผลได้ในในเดือนนี้แหละตุลาคมนี้แหละใครที่รอผลยื่นกู้บ้านแล้วจะผ่านไหมนะหรือยื่นทำอะไรแล้วจะผ่านหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะสำเร็จหรือเปล่าหรือการสอบเลื่อนขั้นวัดระดับอะไรต่างๆหรือว่าเกี่ยวกับการที่บอกเกี่ยวกับราชการนะการเรียนการสอนการสอบเรื่องของการซื้อบ้านการรอผลอนุมัติการรอฟังข่าวดีอะไรต่างๆก็จะสำเร็จผลภายในเดือนตุลาคมนี้ละกันเนาะก็สำหรับคนที่มีข่าวดีอ่ะอยากจะท้องอยากจะมีบุตรก็เดือนตุลาคมเช่นกันที่จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว บางคนได้รับมรดกจากครอบครัว บางคนตั้งใจจะซื้อที่ซื้อบ้าน ยื่นกู้อะไรก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นในเดือนนี้แหละ แต่ว่าใครที่จะยื่นกู้ซื้อบ้านก็เห็นว่าอาจจะต้องยื่นกู้แบบมีกู้ร่วมนะ มีคนมาร่วมหุ้นด้วย มีคนมากู้ร่วมด้วย หรือว่ามีใครที่จะซื้ออะไรก็คือต้องสมมติซื้อรถก็ต้องมีคนค้ำประกันอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะผ่านนะ แล้วก็เรื่องของการงานที่ผ่านมา ปัญหาค่อนข้างเยอะ แต่ปัญหาของคนวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นเรื่องของคนซะเป็นส่วนใหญ่ การอยู่กับคนหมู่มาก การมีลูกน้องบริวาร แล้วก็จะทำให้เราเกิดปัญหา หรือว่ากระทั่งปัญหาในครอบครัวนี่แหละ ต้องดูแลบริวาร บุตรหลาน พ่อแม่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง เราเป็น เราเป็นคนที่แบบต้องดูแลปกปักรักษาปกป้องทุกคน มีบริวารเยอะ คนก็อยากจะแบบว่าเออมา มาร่วมกับเรา หรือว่ามาฝากฝังให้เราดูแลอะไรอย่างเงี้ย โชคดีตรงที่ว่า คนวันพฤหัสเนี่ยมีเรื่องราวเข้ามาเยอะ แต่ว่า เห็นว่าส่วนใหญ่ก็มีวิธีรับมือที่ดีละกัน เหมือนบ้าๆบอๆวันๆนะมีเรื่องเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเออปล่อยวางมันได้ เฮฮาปาร์ตี้ไปแต่ในใจลึกๆก็เจ็บ แต่ก็ไม่เคยเล่าไม่เคยพูดให้ใครฟังนี่ก็คือคนเกิดวันพฤหัสค่อนข้างจะเข้มแข็งไม่ค่อยแสดงออกอะไรให้ใครรู้ แต่ก็เก็บหลายๆอย่างมาเหมือนกัน แล้วก็เหมือนที่บอกมีข่าวดี แต่ว่าใครที่มีที่มีทาง เอ่อและจะเพาะปลูกหรือจะเริ่มต้นทำอะไรในเดือนตุลาเนี่ยปัญหาเยอะนะ ระวังน้ำท่วม ระวังถูกโกง ระวังทำสมมุติว่าอยากซื้อพืชชนิดนี้กับโดนหลอกมาหรือว่าไปซื้อราคาแพงอะไรอย่างเงี้ยต้องดูให้ดีนะสำหรับใครที่ทำไร่ทำสวนหรือว่าซื้อที่ดิน ให้ระวังให้ดีว่าที่ดินที่เราไปซื้อน่ะเขามีโฉนดไหม มีการโอนกรรมสิทธิ์อะไรกันถูกต้องหรือยัง หรือว่าบ้านเช่า หรือว่าใครไปซื้อบ้านแล้วมีคนเช่าอยู่ หรือใครไปประมูลบ้านที่มันมีคนมีคนอยู่ในบ้านน่ะ ระวังไล่ไม่ไปนะ เออ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีเลยในเรื่องของการอ่ะบางคนเช่าไปประมูลบ้านที่มันมีคนเช่าอยู่แล้ว แล้วให้เราไปเป็นผู้ดำเนินการไล่เองอ่ะ หรือว่าจัดการเองอ่ะ อันนี้จะมีปัญหาในระยะยาว หรือว่าบ้านที่เราไปซื้ออย่างเงี้ยมีปัญหาระวังหลังคารั่วน้ำรั่ว หรือเป็นบริเวณที่น้ำท่วมหรือเปล่า อันนี้ต้องดูให้ดีเลย หรือว่ามันมีอะไรที่มันไม่โปร่งใสไหม คนที่มาขายให้เราเนี่ยเขาเป็นเจ้าของจริงหรือเปล่าเงี้ยต้องสืบสาวราวเรื่องให้ดีๆนะ เดือนตุลาคมเนี่ยมีเกณฑ์ถูกหลอก มีเกณฑ์ถูกโกง มีเกณฑ์น้ำรั่วหลังคารั่ว น้ำท่วมสถานที่บริเวณบ้านเรือนต่างๆ มีข้าวของเสียหาย เออเนี่ยเรื่องบ้านต้องระวังให้ดีเลยคนพฤหัสอะ ด้วยฝนมันตกเยอะด้วยแหละช่วงเนี้ยเออมันก็เลยต้องระวังหน่อยแต่อันนี้ก็คืออะไรที่เราคิดว่าจะซ่อมแล้วไม่ได้ซ่อมสักทีอ่ะก็คือให้ซ่อมให้จัดการให้ทำมันจะเริ่มเป็นประมาณช่วงกลางเดือนนี่แหละกลางเดือนตุลาก็ไม่รู้ฝนหมดหรือยังนะนี่ก็อ่านตามที่เห็นละกันเพราะว่าเห็นว่ามันจะมีเรื่องสูญเสียมีเรื่องต้องจ่ายเงินหรือว่าใครเนี่ยเพาะปลูกปลูกอะไรไว้ก็ระวังน้ำท่วมและพืชผลผลิตเสียหายอะไรอย่างนี้นะสำหรับคนที่ทำงานประจำก็ตามที่บอกตอนแรกก็คือปัญหาจะมาจากเรื่องคนแต่ว่าเหมือนมันชินแล้วว่าตัวเราอ่ะเราเราค่อนข้างรับมือได้แล้วแหละเออมันเหมือนกับว่าเรารู้แล้วว่าอันนี้จะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็ให้อดทนทำไว้ข่าวดีมันจะเริ่มมาประมาณสิ้นเดือนตุลา คนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วใครทะเลาะกันใครที่มีปัญหากันมานานอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมันจะมีการปรับความเข้าใจแล้วก็รู้สึกดีขึ้นส่วนใครที่ครอบครัวดีมีคู่ครองอะไรเงี้ยก็สามารถแต่งงานมีบุตรหลานบริวารได้ในเดือนตุลาเนี่ยใครที่รอการท้องหรือว่าใครที่ไปแบบทำทำกิฟต์ทำอะไรเงี้ยอยากมีลูกอยากมีบุตรก็คือจะมีข่าวดีแต่ก็อาจจะเสียเงินเยอะหน่อยหรือว่าข่าวดีเรื่องการเงินที่รอคอยอยู่ช่วงสิ้นปีก็จะเอ้ยไม่ใช่สิ้นปีสิสิ้นตุลานี่ก็รีบอาจารย์ก็รีบตลอดช่วงสิ้นเดือนตุลาจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินหุ้นต่างๆอะไรที่เราลงไว้ก็อาจจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตหรือว่าการลงทุนค้าขายอะไรก็ตามแต่สิ้นเดือนนี้เรื่องของการเงินของคนเกิดวันพฤหัสพฤหัสจะดีขึ้นโดยเฉพาะคนที่ทำงานร่วมกับบุคคลอื่นทำงานเอ่อลงหุ้นกองทุนหรือกระทั่งอาซื้อพวกสลากอะไรที่มันเกี่ยวกับราชการอ่ะก็จะได้ผลตอบแทนช่วงสิ้นสิ้นเดือนตุลาคมนี้หรือว่าเนี่ยใครที่แบบถือหุ้นแล้วติดดอยอะไรต่างๆก็อาจจะมีบางตัวที่เราถืออยู่แล้วมันก็จะมาดีขึ้นในช่วงสิ้นเดือนตุลาละกันแต่ก็เหมือนที่บอกช่วงกลางเดือนระวังพวกน้ำท่วมไม่ท่วมที่บ้านก็ระวังรถหรือว่ารถพังรถเสียเสียหายหรือว่ามีเกณฑ์การเดินทางแล้วก็การเดินทางไปอาจจะไปเจออุบัติเหตุหรืออาจจะไปเจออ่ะฝนตกลงเครื่องไม่ได้เครื่องบินดีเลย์อะไรต่างๆนี้นะก็ให้ระวังเรื่องพวกนั้นมากกว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการเหมือนที่บอกว่า อาจจะต้องมีการร่วมหุ้นร่วมทุนหรือว่าธุรกิจครอบครัวเนี้ยมันจะไปได้ด้วยดีใครที่ทำธุรกิจกับที่บ้านเงินกงสีอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีปัญหากันเองในกงสีหน่อยมีปัญหากับกับพี่น้องครอบครัวบริวารแต่ว่าพอเห็นผลตอบแทนที่มันกลับเข้ามาพอแบ่งกันดีๆแบ่งให้ยุติธรรมแบ่งให้ลงตัวมันก็จะรู้สึกดีขึ้นไงเราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าโอเคไอ้ที่ผ่านมาช่างมันเถอะยังไงเราก็ได้เงินแล้วเท่านั้นก็ถือว่าสบายใจอย่าไปคิดอะไรมากมันก็ ขอให้มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันบริสุทธิ์มันยุติธรรมแบบอะไรที่บางทีต้องหลับตาข้างนึงไปบ้างแต่ก็ให้อยู่ถ้าถ้ากังวลมากก็ทำสัญญาทำเอกสารอะไรให้ดีแล้วกันเนาะไม่ว่าคนที่จะทำธุรกิจกับครอบครัวหรือกับเพื่อนหรือกับใครก็ตามอย่างเงี้ยทำเอกสารให้ชัดเจนถ้าตัวเองไม่รู้เรื่องก็ปรึกษาทนายอย่าไปเสียดายเงินเล็กๆน้อยๆที่ใช้ที่ต้องใช้ในการปรึกษาทนายความอ่ะเกิดเรื่องมามันจะยุ่งกว่าเดิมอืม แล้วก็เหมือนที่ว่าอย่าไว้ใจใครมากอย่าไว้ใจคนพยายามรู้เท่าทันเขาถ้าเราไม่กล้าพูดเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นคนสนิทเป็นเพื่อนสนิทอะก็ให้เขียนสัญญาตั้งแต่การเริ่มทำไปเลยเพื่อที่จะป้องกันเพราะว่าคนไทยเนี่ยต้องบอกว่าห่างเรื่องกฎหมายเยอะทำอะไรบางทีเราก็หยวนหยวนให้การเพื่อนกันพี่น้องกันญาติกันหรือเพื่อนสนิทกันอย่างเงี้ยสุดท้ายก็มีปัญหาเพราะคนสนิทนี่แหละโดนกันมาเยอะแล้วอืมเพราะว่าเกณฑ์ของเราถ้าใจดีมากก็มีสิทธิ์ถูกโกงบางทีเราก็น้ำท่วมป่าพูดอะไรมากไม่ได้อุปสรรคเรื่องการงานอะไรก็ยังมีอยู่นะระวังเรื่องของอารมณ์การทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ในในครอบครัวในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนต่างๆเนาะ ก็อ่ะสุขภาพสุขภาพอีกเรื่องนึงสุขภาพเนี่ยระวังโรคเกี่ยวกับช่องท้องระวังปวดท้องกระเพาะอาหารอาหารไม่ย่อยระวังโรคเกี่ยวกับต้องผ่าตัดอะไรแบบนี้นะก็ไปเช็คให้ดีระวังเป็นไส้ติ่งคนเกิดวันพฤหัสแล้วก็มีคนมาขายมะนาวอยู่หน้าบ้านตอนนี้ไม่รู้เสียงเข้ากล้องหรือเปล่า อันนะอาจแบบธรรมชาตินะเสียงหมาบ้างเสียงคนขายมะนาวบ้างนะก็ช่วยช่วยกันไปอ่ะก็ประมาณนี้เรื่องสุขภาพนะตามที่บอกก็ระวังไส้ติ่งระวังปวดท้องระวังอาหารเป็นพิษระวังโรคเกี่ยวกับช่องท้องนั่นแหละที่มันจะมาอืมแล้วก็น้ำรั่วเนี่ยน่าน่าเป็นห่วงมากเลยน้ำรั่วน้ำท่วมอืมประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวจะดูให้ว่าความรักเป็นยังไงบ้างความรักก็เหมือนที่บอกเนาะมีเกณฑ์แต่งงานมีเกณฑ์มีครอบครัวมีบุตรมีลูกคนโสดก็เห็นว่าจะมีคู่เข้ามานะเป็นช่วงปลายเดือนตุลาคนโสดมีคนเข้ามาหรือว่าใครที่คิดว่าเอ๊ะลังเลลังเลแต่งไม่แต่งจะคนนี้ใช่ไม่ใช่เขาอาจจะมาขอแต่งงานก็ได้นะเออเดือนนี้คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้มีคู่ครองมีเกณฑ์ที่จะได้สมรสมีเกณฑ์ที่จะได้มีคนเข้ามาขอคบขอเป็นแฟนอ่ะก็อย่าคิดอะไรเยอะอย่าคิดอะไรมากเออมันไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วบางทีการศึกษากันแค่ไม่กี่เดือนหรือแบบไม่กี่ปีอย่างเงี้ยมันไม่รู้หรอกจนกว่าจะได้ไปอยู่ด้วยกันนะจริงๆเพราะว่าเห็นว่าสำหรับคนโสดเนี่ยที่บอกว่าอาจจะมีคนมาขอเป็นแฟนมาขอแต่งงานแต่ว่าสำหรับคนที่มีคู่แล้วอ่ะวันพฤหัสอ่ะโอ้ยอึดอัดมากอึดอัดกับครอบครัวมากแต่ว่าไม่ได้พูดอะไรออกไปนะก็คืออดทนอ่ะอดทนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอดทนกับสิ่งที่เป็นก็ทะเลาะกันในเรื่องเดิมๆไม่เห็นเกณฑ์เลิกลานะแต่เห็นเกณฑ์ทะเลาะกันเห็นเกณฑ์ทะเลาะกันแล้วก็เหมือนต่างคนต่างเงียบอ่ะเออเหมือนทะเลาะกันแรงปุ๊บสมมติด่ากันเลยเปี้ยงเดียวเลยแล้วก็ต่างคนต่างเงียบอย่างเงี้ยเออแต่ก็ไม่ได้เลิกกันนะเหมือนบอกแล้วคนวันพฤหัสอ่ะชินชินชาชินชากับหลายๆอย่างก็หัวเราะกลบเกลื่อนไปวันๆไม่เป็นไรมันก็ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละมันก็เป็นรสชาติของชีวิตตราบใดที่มันยังต้องประคับประคองยังต้องอยู่ด้วยกันอ่ะเออก็คิดซะว่าเราก็ดีกว่าอีกหลายๆคนเอาไว้ถ้ามันไม่ไหวจริงๆถึงที่สุดอ่ะค่อยที่คิดที่จะเดินออกมาแต่ถ้าณตอนนี้ยังเห็นว่ามันยังทำอะไรไม่ได้ในเรื่องของคนมีครอบครัวนะอ่ะมาดูรักสามเศร้าอ่ะถ้าใครที่มีปัญหารักสามเศร้ามือที่สามก็อืมอ่ะรักสามเศร้ามือที่สามมันยังเป็นแบบยังไงดีอะผู้ชายคนที่เราไปพัวพันกับเขาหรือผู้หญิงที่เราไปพัวพันกับเขาอะเขาก็ยังรักคู่เขาอยู่อะเออเขาก็อาจจะยังไม่ยังไม่ออกมาหาเราอะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรก็ยังอยู่กันไปแบบเนี้ยเออตัวเราเองก็ไม่กล้าที่จะ move on ตัวเราเองก็ไม่กล้าที่จะถามไถ่อะไรมากมันเหมือนกับไม่มีทางเลือกอะขอแค่ช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเราแล้วเขาดูแลเราเขาแบบมีความสุขกับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็พอใจแล้วจริงๆลึกๆเราก็กลัวนะความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่มั่นคงแต่ว่าถ้ามันยังทำอะไรไม่ได้มันก็ยังทำอะไรไม่ได้ในเมื่อเราเดินหน้าต่อไม่ได้อาจารย์ไม่สามารถบอกได้หรอกว่า เออเธอเธอต้องเลิกกับคนนี้นะภายในเดือนตุลาชีวิตเธอจะดีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกหลายคนก็ทำไม่ได้ต่อให้มีใครมาบอกมามามาบอกมาชี้ให้ก็ตามแต่เถอะใจมันยังมูฟออกมาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือใครที่มีปัญหาเนี่ยรักสามเศร้าเราสามคนแอบรักคนมีเจ้าของอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คือยังต้องอยู่ในสภาวะนี้ก่อนตัวเราเองรู้ดีที่สุดว่าต้องทำยังไงเนาะ เนี่ยเหมือนบางคนแบบว่าเออรู้รู้ดีนะว่าการทำแบบนี้มันทำให้ตัวเองไม่มีความสุขแต่ว่า ขอขออยู่อีกนิดนึงได้ไหมอะไรเงี้ยเออขอขอให้อยู่แบบนี้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเขาอาจจะเลิกกับแฟนมาหาเราก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งก็ยังไม่เห็นนะเขาก็ยังคงอยู่ของเขาเนี่ยตัวเราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยต่างคนต่างอยู่แบบนี้ไปก่อนก็ขอให้วันนึงถ้าเข้มแข็งเดินออกมาได้จริงก็ขอให้ ขอให้พยายามทำตัวเองให้หลุดออกมาจากตรงนั้นดีกว่าเนาะมันอาจจะดีกับชีวิตตัวเองมากกว่านะอ่ะเดี๋ยวจะดูให้ว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีเสริมดวงอะไรถึงจะดี เดือนนี้ไม่ต้องกังวลนะปลายเดือนตุลาเนี่ยเงินมันจะเข้ามาจริงๆแต่ว่าช่วงกลางเดือนก็หนักหน่อยมันอาจจะมีเรื่องให้ซ่อมแซมให้เสียเงินเยอะหน่อยอะก็ต้องป้องกันให้ดีนะ เนี่ยช่องท้องนะเป็นห่วงมากเลยระวังไม่สบายปวดท้องเนี่ย อ่ะเดือนนี้คนเกิดวันพฤหัสบดีอยากให้ไปไถ่ชีวิตโคไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยนกปล่อยปลานะแล้วก็ทำสังฆทานเบสิกมากเลยเนี่ยแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรไปขอให้เจ้ากรรมนายเวรลดละเวรกรรมให้ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุลนะแล้วทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้นที่ปล่อยนกไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีหรือเปล่านะแต่มันค่อนข้างตรงกับเราอ่ะเออถ้าใครปล่อยนกได้ก็ปล่อยถ่ายโคได้ก็ถ่ายหรือว่าไปนั่งฟังธรรมะฟังพระสวดในวัดหน่อยหรือทำสังฆทานหรือว่าถ้าไม่สะดวกใจจริงๆไม่สะดวกที่จะเดินทางจริงๆอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะเราก็ ฟังธรรมเอาก็ได้จิตอันเป็นกุศลจิตอันตั้งใจจิตอันตั้งมั่นในการฟังธรรมนี่แหละมันก็จะทำให้เราเข้าถึงพระธรรมแต่ว่าอันนี้ก็คืออยากให้เพิ่มนิดนึงคือพอจิตมันเป็นกุศลแล้วอยากให้แผ่เมตตาเพิ่มแค่นั้นเองเนาะให้เจ้ากรรมนายเวรท่านไปนะเออการขอโทษขอขมาเจ้ากรรมนายเวรบางคนบอกว่าก็ไปทำแล้วนะคะอาจารย์เดือนที่แล้วอ่ะ เออคือเหมือนเวลาคนทำเราเจ็บครั้งนึงอ่ะมันขอโทษครั้งเดียวมันไม่หายเราก็ต้องพยายามขอโทษให้มันต่อเนื่องพูดให้เขาใจอ่อนอะไรเงี้ยนึกออกไหมก็ขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษซ้ำๆด้วยจิตที่มันตั้งมั่นเดี๋ยววันนึงเขาก็อภัยให้เราวันนึงเราก็จะหลุดพ้นต่อกันเออนะไปทำตามนี้นะแล้วคนเกิดวันพฤหัสบดีจะดีขึ้นมากในเดือนตุลาคมนะก็ขอให้พระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่านนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในเดือนพฤศจิกายนสวัสดีค่ะ